ไม่รู้อะนะคือคุณอะไรอะเดี๋ยวนะอีพรรคส้มก็หาเสียงกับคนรุ่นเก่า มันก็หาแต่ว่ามันก็หาเหมือนกันน่ะแต่ว่ามันให้ความสำคัญกับเด็กเยอะ มันก็บอกจะให้3,000เออๆใช่ๆผมจำได้ให้3,000นะเอาที่ไหนมาให้วะ3,000ทุกวันเนี้ยคุณเมื่อกี้เนี่ยคุณธัชชาได้เงิน600ยัง600ได้ยังครับ โอ้โฮถ้าได้3,000นี่แบบ ผมยังนึกไม่ออกนะขนาด600นี่มันยังมาแบบไปหาเงินมาแทบตายกว่าจะมาให้นะ3,000นี่มึงเอามาจากไหนวะมึงจะต้องมาขูดภาษีคนเท่าไรวะถึงจะได้3,000เนี่ยที่จะมาแจกคนอื่น3,000เนี่ยนะคือเพ้อฝันนะไอ้พวกเนี้ยนะทีนี้กลับมาเรื่อง ไม่มีเรื่องไทยผมจะไปต่างประเทศแล้วนะน้าพูดต่างประเทศสนุกกว่าว่ะไปต่างประเทศแล้วกันนะอุ๊ย35 นาที
อืม อืม
ไม่หรอกตอนนี้ผม พลิกข่าวไทยจนขี้เกียจพลิกแล้วอะน้ามันไม่มีอะไรให้พูดอะแล้วมันก็พูดซ้ำๆเดิมๆเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆเดิมๆว่ะ มันก็เริ่มเบื่อแล้วก็ขี้เกียจแบบมาเค้นตัวเองว่ะ ไม่มีอะนะ ก็จะมี ไม่มีอะมีเรื่องแบบสายลมแสงแดดมากนะคืออนุทินตอนนี้มีทูตของรัสเซีย มาพบอนุทินนะครับที่บ้านพัก ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ไม่มีจบ หมดแล้วไปต่างประเทศแล้วผมชัวร์อ๋อเลือกตั้งกกตเลือกตั้งที่เชียงราย
อืม
เขาบอกว่าโอเคเรียบร้อยกูเห็นกกตบอกเรียบร้อยทุกที่อะกูไม่เห็นจะแม่งจะมีปัญหาเลย นะเรียบร้อยทุกที่อะนะวันเนี้ยเชียงรายเขาเลือกตั้งซ่อมนะเออเกือบลืมไปเลยแต่มันหงอยมากอะนะมันกลายเป็นหงอยไปเลยว่ะเฮ้ยแล้วเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษทำไปยังวะ
ไม่รู้เงียบเหมือนกัน
เออเงียบไปเลยนะจริงๆอะที่ศรีสะเกษอะมันต้องเลือกตั้งก่อนด้วยนะ
อืม
แต่ว่าไอ้เลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไอ้แทนไอ้เชื้อเมืองพานอะ นึกออกไหมแต่มันกลายเป็นหงอยมากเลยว่ะเออศรีสะเกษไปถึงไหนแล้ววะผมก็ขนาดอยู่กับข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเลขากกตเลือกตั้งซ่อมเชียงรายเรียบร้อย เรียบร้อยกูเห็นเรียบร้อยตลอดอะ <chuckles> พี่แหวงก็เรียบร้อยทุกครั้งอะ แต่พี่แหวงเนี่ยผมเคยไปญี่ปุ่นกับเขานะ
อืม
ผมเล่าให้ฟังก็ได้ออกไปนอกเรื่องมันไม่มีข่าวการเมืองให้พูดว่ะคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปอบรมของกกตอะนะครับ หลักสูตรของกกตนะครับ รุ่นผมอะที่ไปอบรมอะ รุ่นเดียวกับคนดังทั้งนั้นเลยนะอย่างเช่น ชัดเตาปูน
อืม
<chuckles> ชัดเตาปูนนะอีกคนหนึ่งคืออดีตผบตร คนแปดริ้วอะ คนแปดริ้วอะ
โอ้
เอ๊ะทำไมผมลืมก่อน ก่อนก่อน ก่อน ก่อนคนที่มาจากธรรมศแหมทำไมผมลืม สุสุอะไรวะ ชื่อ พี่ปั๊ดอะเสี่ยปั๊ดอะ ผบตรปั๊ดอะ ที่แล้วน้องเขามาอยู่กองทัพเรืออะนะ ที่ตอนแรกน้องเขาจะมาแคนดิเดตผบทรอะ
ใครยิ่งงงหนักก็อีกเอา
เออ เออยิ่งไม่ๆๆเขาชื่อเล่นชื่อพี่ปั๊ดอะพี่ปั๊ดอะนะครับ พี่ปั๊ดเนี่ยเสี่ยปั๊ดเนี่ยเขาก็มาอบรมอยู่รุ่นเดียวกับผมอะแล้วก็ในรุ่นผมอะนะโอ้มีดังเอาสสแล้วกันนะมีอีเก่งการุณนะครับ อีเก่งการุณเนี่ยแต่ก่อนก็ไม่ค่อยชอบหน้ากันหรอกเออพอคุยไปคุยมาก็
ตอนเมือง
มันก็บ้าๆบอๆเป็นนักเลงดีอะนะโอ้แบบอะไรพี่เหลิมอะไรเงี้ยผมก็บอกเหลิมไหนเหลิมอยู่บำรุงเหรือเหลิมไหนมึงเรียกกูอะเออมีหลายคนมีหลายคนแล้วก็มีสสของพรรค ก้าวไกลนะสมัยก่อนก็มีลูกอาจารย์เนกอะก็มาอบรมอยู่กับผมนี่แหละนะพวกนักการเมืองอ๋ออีกคนหนึ่งเสี่ยเพ้า ผมนึงรู้จักเสี่ยเพ้าดีไงเนี่ยเสี่ยเพ้าจักรพงษ์แสงมณีอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่ค่อยอยากพูดเรื่องอบรมเหล่านี้นะเพราะกลัว Anti เยอะแต่เพียงว่าตอนนั้นเนี่ยผมไปในนามของสมาคมนักข่าวเขาส่งไปอะ ผมก็เออๆๆไปๆๆๆๆเบื่อชิบหายไม่อยากไปอบรมอะคือไม่ใช่เปรี้ยวนะน้าขี้เกียจเพราะผมไม่ค่อยเห็นว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรแต่ก็ไปในนั้นเนี่ยก็ โอเคอะ ก็มีหลายคนอะที่เป็นนักการเมือง แม้กระทั่งวิรัชร่มเย็นก็มาอยู่เนี่ยรุ่นเดียวกับผมเนี่ยวิรัชร่มเย็นเนี่ยนะครับ อะไรวะแล้วก็ ที่เป็นสสที่อุดรน่ะของเสื้อแดงอะ เยอะว่ะเออช่างแม่งเถอะขี้เกียจพูดเอาเป็นว่า แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่ง ไอ้พวกเนี้ยเวลาอบรมพวกเนี้ยเขาต้องต่างประเทศเขาจะต้องไปต่างประเทศกันหมดเลยนะเขาจะต้องไปต่างประเทศนู่นไปยุโรปไปอะไรเงี้ยผมก็เปรี้ยวผมบอกไม่ไป ผมไม่ไปเขาบอกมึงไม่ไปมึงไม่จบนะมึงผมบอกอ้าว ทำไมอะ ทำไมกูจะไม่จบอะ ก็มึงไม่ไปมันเป็นหลักสูตรผมไปทำไมอะมึงก็ตังค์ก็เก็บกูแล้วแบบไปยุโรปไปทำห่าอะไรแบบไปไม่กี่วันเหนื่อยชิบหายแบบไปทำไมแล้วก็อะไรเงี้ย ผมก็ ไม่เอาผมบอกผมไม่ไปตอนแรกผมก็เลยทำเปรี้ยวใส่ผมบอกว่า จ้างผมทำไหมผมพาทัวร์ไปได้เพราะว่าหนังสือพิมพ์แนวหน้าที่ผมอยู่อะมีบริษัททัวร์ที่น้าโจ้งไปต่อรถอะ World Express อะของแนวหน้าโฆษณา
อ่า